วรรคที่เจ็ด ความย่อวรรคที่เจ็ด หนึ่ง พระราชาตรัสถามว่า สติเกิดด้วยอาการเท่าใด พระนาคเสนถวายพระพรว่า สติเกิดด้วยอาการสิบหกอย่างคือ หนึ่ง เกิดแก่ท่านผู้รู้ได้ เช่น ท่านผู้ระลึกชาติได้ สอง เกิดขึ้นเพราะการเตือน เช่น ผู้ที่หลงลืม พอมีผู้อื่นเตือนก็ระลึกได้ สาม สติเกิดขึ้นเพราะอาศัยนิมิตที่สำคัญ เช่น เมื่อพระราชาได้อภิเษกในราชสมบัติ หรือบุคคลได้บรรลุโสดาปัตติผลก็ดี เมื่อนั้นสติเกิดขึ้นเพราะวิญญาณอาศัยนิมิตที่สำคัญ สี่ สติเกิดขึ้นเพราะวิญญาณอาศัยสิ่งที่เป็นประโยชน์ เช่น คนได้ความสุขในที่ใด ก็ระลึกถึงที่นั้นว่าเราเคยได้รับความสุขในที่โน้น ห้า สติเกิดเพราะวิญญาณอาศัยสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ เช่น สติระลึกได้ว่าเราเคยได้รับความทุกข์ในที่โน้น หก สติเกิดขึ้นเพราะนิมิตที่เหมือนกัน เช่น ได้เห็นคนที่คล้ายกัน แล้วระลึกถึงบิดามารดา พี่ชายน้องชายเป็นต้น ได้เห็นสัตว์ตัวใดตัวหนึ่ง แล้วระลึกถึงสัตว์อื่นที่คล้ายกัน เจ็ด สติเกิดขึ้นเพราะนิมิตที่ไม่เหมือนกัน เช่น ระลึกได้ว่า สีของสัตว์ตัวโน้น เช่นนี้ เสียงของคนโน้น เช่นนี้ เป็นต้น แปด สติเกิดขึ้นเพราะลักษณะ เช่น เจ้าของโคเห็นโคของตัวแล้วรู้ได้จำได้ เพราะตำหนิหรือเพราะลักษณะ เก้า สติเกิดขึ้นเพราะความระลึก เช่น ผู้มีสติฟั่นเฟือน เมื่อได้ผู้อื่นเตือนให้ระลึกอยู่บ่อยๆ ก็ระลึกได้ สิบ สติเกิดขึ้นเพราะความสังเกต เช่น คนที่เคยเรียนหนังสือได้เรียนรู้มาว่า ตัวอักษรอย่างนี้ต้องเขียนอย่างนี้เป็นต้น สิบเอ็ด สติเกิดขึ้นได้เพราะการนับ เช่น เพราะเคยได้เรียนการนับมาจึงนับได้มาก สิบสอง สติเกิดขึ้นเพราะความจำ เช่น เคยท่องจำ ผู้จำจึงสามารถจำได้ สิบสาม สติเกิดขึ้นเพราะภาวนา เช่น การระลึกชาติได้ของผู้บำเพ็ญภาวนา ที่เรียกว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณ สิบสี่ สติเกิดขึ้นได้เพราะเปิดตำราออกดู เหมือนพระราชาให้นำพระราชกำหนดออกมาเปิดดู และทรงระลึกได้ถึงพระราชกำหนดนั้น สิบห้า สติเกิดขึ้นเพราะเก็บไว้ เช่นได้เห็นของที่เก็บไว้แล้วระลึกได้ สิบหก สติเกิดขึ้นเพราะเคยได้พบ เช่นเพราะได้เห็นจึงระลึกถึงรูปได้ เพราะได้ฟังจึงระลึกถึงเสียงได้ สติเกิดขึ้นเพราะอาการสิบหกอย่างดังกล่าวมาแล้ว สอง พระราชาตรัสถามว่า พระคุณเจ้ากล่าวว่า ผู้ใดทำอกุศลกรรมถึงร้อยปี เมื่อจวนตายได้สติระลึกถึงพระพุทธคุณ ผู้นั้นจะบังเกิดเป็นเทวดา ข้อนี้ข้าพเจ้ายังไม่เชื่อ อันหนึ่ง พระคุณเจ้ากล่าวว่า เพราะทำปาณาติบาตคราวเดียว ทำให้คนเกิดในนรกได้ ข้อนี้ข้าพเจ้าก็ยังไม่เชื่อ พระนาคเสนทูลตอบโดยอุปมาว่า ศิลาก้อนเล็กมิได้อยู่ในเรือ เมื่อโยนลงน้ำย่อมจมน้ำ ส่วนศิลาแม้ตั้งร้อยเกวียน แต่อยู่ในเรือย่อมลอยอยู่ได้ ไม่จมน้ำฉันใด กุศลกรรมเปรียบเหมือนเรือ ย่อมประคองบุคคลไว้ฉันนั้น จากมิลินทปัญหาวรรคที่เจ็ด ปัญหาที่เจ็ดสิบเอ็ด สาม พระเจ้ามิลินตรัสถามว่า พระนาคเสนพยายามเพื่อจะละทุกข์ที่ล่วงไปแล้ว หรือที่ยังมาไม่ถึง หรือที่เป็นปัจจุบัน พระนาคเสนตอบปฏิเสธทุกอย่าง พระเจ้ามิลินจึงตรัสถามว่า ถ้าอย่างนั้นพยายามเพื่ออะไร พระนาคเสนทูลตอบว่า พยายามเพื่อประโยชน์ว่าทำอย่างไรหนอ ทุกนี้จะพึงดับไปด้วย และทุกอื่นจะไม่พึงเกิดขึ้นด้วย ทุกที่ยังมาไม่ถึงมีหรือพระคุณเจ้า ไม่มีมหาบพิตร พระนาคเสนทูลตอบ พระคุณเจ้าฉลาดเหลือเกินที่พยายามละทุกข์ที่ไม่มีอยู่ พระเจ้ามิลินทรงเย้ย พระนาคเสนจึงทูลถามว่า ข้าศึกที่เคยยกมาประชิดนครเคยมีหรือมหาบพิตร มีบ้างพระเจ้ามิลินตอบ พระองค์ตรัสสั่งให้ขุดคู ปักเสาพเนียด ถมเชิงเทิน รวบรวมเสบียงอาหารเวลานั้นหรือ พระนาคเสนทูลถาม หามิได้ต้องเตรียมไว้ก่อน พระองค์ทรงหัดช้างม้า ทรงรถ ทรงธนูเวลานั้นหรือ หามิได้ต้องหัดไว้ก่อน ที่ทำดังนั้นเพื่ออะไร เพื่อป้องกันภัยที่ยังมาไม่ถึง ภัยที่ยังมาไม่ถึงมีหรือมหาบพิตร ไม่มี พระองค์ชาญฉลาดเหลือเกินที่ตระเตรียมป้องกันภัยที่ไม่มี ต่อจากนั้น พระเจ้ามิลินขอให้พระนาคเสนอุปมาให้ฟัง พระนาคเสนจึงอุปมาว่า เหมือนคนเตรียมขุดสระไว้เพื่อเวลากระหายจะดื่มน้ำได้สะดวก เตรียมอาหารไว้เพื่อเวลาหิวจะได้บริโภคเป็นต้น จากมิลินทปัญหาวรรคที่เจ็ดปัญหาที่เจ็ดสิบสอง อธิบายวรรคที่เจ็ด ข้อที่สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก ข้อสี่สิบห้า อานุภาพของอาสันนกรรม คนที่เคยทำความชั่วมาแม้มาก แต่เมื่อจวนสิ้นชีวิตสำรวมใจได้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น หรือระลึกถึงคุณงามความดีของตนที่เคยทำไว้ ยึดเอาสิ่งนั้นเป็นอารมณ์ ทำจิตให้ผ่องใส ย่อมไปสู่สุคติได้เมื่อดับจิตลง เพราะอาสันนกรรมคือสิ่งที่ทำเมื่อจวนจะสิ้นชีวิตนี้จะให้ผลก่อน แต่มีอานุภาพน้อยหรือมีกำลังอ่อน ท่านเปรียบเหมือนโคที่ขังรวมกันอยู่ในคอก เมื่อคนเลี้ยงโคเปิดคอก โคตัวใดยืนอยู่ปากคอกย่อมเดินออกมาก่อน แม้จะเป็นโคแก่หรือลูกโคที่มีกำลังน้อยก็ตาม แต่เมื่อเลยปากคอกไปแล้ว โคที่กำลังมากกว่าย่อมเดินออกหน้า เปรียบอีกอย่างหนึ่งเหมือนรถติดไฟแดงที่สี่แยก เมื่อไฟเขียวเปิดขึ้นรถคันหน้าย่อมแซงขึ้นหน้าไปได้ ทำนองเดียวกัน อาจินกรรมหรือพหุลกรรมคือกรรมที่บุคคลทำมากทำบ่อยๆจนเคยชินนั้นเป็นกรรมมีกำลัง ย่อมหาโอกาสให้ผลแซงอาสันนกรรมไปเหมือนโคหรือรถที่มีกำลังดีแต่ต้องเปิดโอกาสให้อาสันนกรรมให้ผลก่อน พระนาคเสนเปรียบลักษณะแห่งกรรมชนิดนี้ว่า เหมือนเรือที่รองรับหินไว้ คือธรรมดาหินมีสภาพจมน้ำแต่เมื่ออยู่ในเรือหินก็ไม่จม นอกจากเรือจะจมลงไปด้วยเพราะรับน้ำหนักหินไม่ไหว แต่หินก้อนเล็กๆก็จมน้ำถ้าไม่มีเรือรองรับไว้ เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่า จิตเตอสังกิลิเถสุคติปาติกังขา แปลว่าเมื่อจิตไม่เศร้าหมองก็หวังสุคติได้ ในทางตรงกันข้าม เมื่อจิตเศร้าหมองก็หวังทุคติได้ เช่นอาสันนกรรมที่ไม่ดีคือเมื่อจวนจะตาย แม้บุคคลจะทำกรรมดีมามากแต่ไม่ได้ระลึกถึงกรรมดีนั้นกลับระลึกถึงกรรมชั่วแม้เพียงเล็กน้อยที่ตนเคยทำ ยึดเอากรรมนั้นเป็นอารมณ์ จิตเศร้าหมองไปทุคติได้ รวมความว่า กรรมใดที่ทำเมื่อจวนจะตาย กรรมนั้นเรียกว่าอาสันนกรรม ส่วนมากก็เป็นมโนกรรม จะเป็นฝ่ายกุศลหรืออกุศลก็ตาม บางคนก็ยึดเอาอาจินกรรม คือสิ่งที่ทำจึงเคยชิน หรือทำมากนั่นเองเป็นอารมณ์ กรรมนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นอาสันนกรรม ทำหน้าที่นำปฏิสนธิในภพใหม่ ทุกคนเมื่อจวนสิ้นชีวิตย่อมมีกรรมนิมิตและคตินิมิตปรากฏแก่ตน กรรมนิมิตคือสิ่งที่เคยทำ คตินิมิตคือคติหรือภพที่จะไปหลังจากตายแล้ว เช่น ถ้าจะไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานชนิดใด ก็จะมีภาพแห่งฝูงสัตว์ชนิดนั้นปรากฏแก่ตนทางมโนทวาร ถ้าจะไปเกิดดี เช่นเกิดเป็นเทพหมู่ใดก็จะมีภาพเช่นนั้นปรากฏขึ้น หรือเกิดเป็นมนุษย์พวกใดก็จะมีภาพเช่นนั้นปรากฏขึ้น ท่านจึงว่าเมื่อจวนตาย บุคคลย่อมหลับตาเห็นโลกหน้า ลืมตาเห็นโลกนี้ กุศลกรรมย่อมเป็นเหมือนเรือที่ประคองบุคคลไว้มิให้จม ส่วนผู้ประกอบอกุศลกรรมอยู่เนืองนิด ย่อมเหมือนนำหินหรือของหนักมาผูกคอผูกขาตัวเองไว้ มีแต่จะดึงให้ตกต่ำลงหรือจมลง มองในชีวิตประจำวัน ความเพียรชอบการตั้งตนไว้ชอบเป็นกุศลกรรม ย่อมประคองบุคคลไว้เหมือนเรือ และย่อมนำไปสู่ฝั่งคือความสำเร็จผลตามที่มุ่งหมาย ส่วนความเกียจคร้านและการตั้งตนไว้ไม่ชอบ ย่อมทำให้คนจมลงสู่ความเสื่อมความตกต่ำ สมดังพระพุทธภาษิตที่ว่า ผู้อาศัยความเกียจคร้าน แม้เคยมีชีวิตดีมาก่อนก็จมลงได้ เปรียบเหมือนผู้อาศัยซีกไม้เล็กๆข้ามมหาสมุทรย่อมจมลง ไม่อาจข้ามมหาสมุทรให้พ้นได้ ข้อ สี่สิบหก ทุกข์ในอนาคตมีหรือไม่ อนุสนธิจากคำถามของพระเจ้ามิลินที่ว่า พระนาคเสนพยายามเพื่อจะละทุกข์ที่เป็นอดีต อนาคตหรือปัจจุบัน แต่พระนาคเสนปฏิเสธทุกอย่าง พระเจ้ามิลินตรัสถามว่า ถ้าอย่างนั้นท่านพยายามเพื่ออะไร พระนาคเสนทูลว่าเพื่อประโยชน์ว่าทำอย่างไรหนอทุกนี้จะพึงดับไปด้วย และทุกอื่นจะไม่พึงเกิดขึ้นด้วย ต่อจากนั้นท่านทั้งสองก็สนทนากันไปอย่างข้อความในข้อที่สามแห่งวรรคที่เจ็ดนี้ มีปัญหาอยู่นิดหน่อย ตรงที่ฉบับแปลของมหามกุฏราชวิทยาลัย และฉบับภาษาบาลีนั้นดูเหมือนจะแย้งกันอยู่ คือฉบับแปลว่า ความทุกข์ในอนาคตหรือที่ยังมาไม่ถึงนั้นไม่มี แต่เมื่อพิจารณาบทสนทนาแล้วก็เหมาะสมที่จะให้แปลอย่างนั้น แต่พยัญชนะในภาษาบาลีบ่งว่า ความทุกข์ในอนาคตนั้นภายในอนาคตก็มีเพราะเป็นคำรับไม่ใช่คำปฏิเสธ เช่นใช้คำว่าอามะมหาราชะ และเมื่อพระนาคเสนถามพระเจ้ามิลินว่า ภายในอนาคตมีอยู่หรือซึ่งบาลีว่าอัตถิปนะมหาราชะอนาคตพยัง พระเจ้ามิลินก็ตอบว่าอัตถิพันเตซึ่งหมายความว่ามี แต่ฉบับแปลของมหามกุฏแปลว่าไม่มี เพราะฉะนั้นจึงควรวินิจฉัยว่าความทุกข์หรือภัยในอนาคตมีอยู่หรือไม่ ถ้าไม่มีทำไมเราจึงต้องเตรียมการเพื่อแก้ปัญหาความทุกข์หรือภัยซึ่งจะมีมาในอนาคต หรือว่าเป็นเพียงความคาดหวังว่าอาจจะเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้หรืออาจเกิดขึ้นได้ จึงทำให้มีการประกันภัยในอนาคต และการประกันอุปัตติเหตุกันขึ้น บางอย่างต้องเตรียมการไว้ก่อนบ้าง ในกรณีที่ไม่อาจสนองความต้องการได้ทันถ้าไม่เตรียมไว้ก่อนและคาดหวังว่าเหตุการณ์ต้องเกิดขึ้นแน่ๆเช่นความหิวความกระหายจึงต้องเตรียมข้าวและน้ำไว้อย่างที่กล่าวแล้ว ในคำถามคำตอบในข้อที่สามแห่งวรรคนี้ และในข้อสี่แห่งวรรคที่สี่คำอธิบายข้อยี่สิบเก้า ความทุกข์และภัยบางอย่างต้องมาถึงแน่ๆเช่นชราภัยพยาธิภัยและมรณะภัย จึงควรเตรียมตัวเตรียมใจไว้สำหรับทุกข์หรือภัยเหล่านี้ตามสมควร แต่ทุกข์หรือภัยบางอย่างที่เราคาดว่าจะเกิดอาจไม่เกิดขึ้น เป็นเพียงความวิตกกังวลล่วงหน้าของคนบางคนที่มักวิตกกังวลเท่านั้น อนาคตทุกข์อย่างนี้กระมังที่ไม่ควรกังวลถึง อันหนึ่งเมื่อมาถึงเข้าก็กลายเป็นความทุกข์หรือภัยในปัจจุบันไป แต่เมื่อพระเจ้ามิลินถามว่า พยายามเพื่อจะดับทุกข์ในปัจจุบันหรือพระนาคเสนก็ทูลตอบปฏิเสธ ปัญหาว่าทุกข์ในปัจจุบันมีหรือไม่น่าจะมี เพราะท่านนาคเสนเองก็บอกว่า พยายามเพื่อประโยชน์ว่า ทำอย่างไรหนอทุกข์นี้จะพึงดับไป ซึ่งบาลีว่าอีทางทุกขังนิรุตเชยะ คำว่าทุกข์นี้ย่อมแสดงถึงทุกข์อันเป็นปัจจุบัน และว่าทำอย่างไรหนอทุกข์อื่นจะไม่พึงบังเกิดขึ้นอันแสดงถึงทุกข์ในอนาคต ทุกข์ในอนาคตบางอย่างเราจะข้ามพ้นได้ก็โดยการเตรียมตัวให้พร้อม เช่นเรากลัวความทุกข์จากความยากจน เราก็ควรเก็บออมทรัพย์สินที่หาได้ไว้บ้างเป็นต้น เตรียมสร้างหลักฐานให้มั่นคงแต่ก็ไม่แน่เสมอไป เพราะภัยที่ไม่คาดหวังอาจเกิดขึ้นทำลายทรัพย์สินหรือหลักฐานที่เราสร้างไว้ก็ได้ ในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ควรสร้างคุณงามความดีให้คุ้มครองตนไว้ มอบตนให้ธรรมเป็นผู้คุ้มครองรักษา ถ้าเราเชื่อว่า ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม และเราเป็นผู้ประพฤติธรรมอยู่ ธรรมก็ย่อมจะคุ้มครองรักษาเอง ตลอดชีวิตของเราได้ผ่านความทุกข์มาเรื่อยๆ ความทุกข์ในอดีตได้ผ่านพ้นไปแล้ว ความทุกข์ในปัจจุบันเราก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เพราะกำลังเกิดอยู่เผชิญอยู่ ความทุกข์บางอย่างในอนาคตเท่านั้นที่เราพอหลีกเลี่ยงและป้องกันได้ โยคะสูตรแห่งปรัชญาฝ่ายโยคะของท่านปตัญชลีบอกว่า เหยังทุกขมนาคตัง ทุกข์ในอนาคตเป็นสิ่งที่บุคคลควรจะละทิ้งเสีย ทุกคนพอจะรู้และยอมรับว่า ทุกข์ในอนาคตเป็นสิ่งที่เราควรละทิ้ง แต่ทำไมจึงละทิ้งไม่ได้ อันนี้เกี่ยวกับความรู้สึกของเราที่นำตนเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆด้วยความยึดถือ คือเมื่อยังยึดถือว่าเป็นของเราอยู่ ยังมีจิตใจผูกพันเกี่ยวข้องอยู่ ความทุกข์ก็ย่อมเกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น เมื่อเครื่องบินลำหนึ่งตก มีคนตายหมดทั้งลำ แต่คนที่ตายนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรา ไม่ได้เป็นญาติของเรา เราก็ไม่เป็นทุกข์ เพียงแต่รับรู้และรู้สึกเฉยๆ แต่ถ้าเป็นลูกหนี้ของเรา ซึ่งยังเป็นหนี้เราอยู่หลายแสนหรือหลายล้านบาท เราจะรู้สึกเป็นทุกข์ว่าหนี้เราจะสูญหายอย่างนี้เป็นต้น ถ้ายิ่งเป็นคนที่เรารักมาก ความทุกข์ในใจก็จะยิ่งมีมากขึ้น ถึงกับคิดว่าไม่อาจทนได้อีกต่อไปก็ได้ นี่คือความทุกข์ซึ่งอาจเกิดขึ้นเพราะการยอมรับ หรือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับสิ่งต่างๆที่เรายึดอยู่ว่าเป็นของเรา หรือเกี่ยวเนื่องกับเรา ยิ่งคิดว่าภัยพิบัติจะเกิดขึ้นกับตนเองก็จะยิ่งมีความทุกข์มาก เพราะความรักตนและความยึดมั่นในตัวตน ปรารถนาให้ตนปลอดภัยและมีความสุข ภัยพิบัตินั้นเป็นสิ่งที่ขัดกับความปรารถนาของเรา จึงเกิดทุกข์ขึ้นและเป็นทุกข์ล่วงหน้า บางคนเป็นทุกข์ล่วงหน้าจนเป็นโรคประสาท ภัยที่คิดว่าจะเกิดก็ไม่ได้เกิดขึ้น แต่ทุกข์จากโรคประสาทได้เกิดขึ้นจริง และทรมานตนเองไปเป็นเวลานาน